วันนี้นะหลังจากเรียนจบขอให้มีลูกค้าทักแชทเข้ามาขอให้มีลูกค้ากริ้งกลางโทรเข้ามาฮัลโหลค่ะพี่ขอสั่งเซรั่มซ้ำค่ะพี่ใช้ดีค่ะพี่สั่งคอลลาเจนพี่สั่งดีแน็กเพิ่มค่ะพี่สั่งอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้ขายได้รัวๆ <laughs> เพียงนะใส่มนต์ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> อ่ะว่ากันไปนะคะมากกว่าขายได้คือขายซ้ำโอเคไหมคะดังนั้นอ่ะคุณจะขายอะไรคุณต้องดูก่อนนะว่าคุณมีโอกาสขายซ้ำให้กับลูกค้าคนเดิมได้มากน้อยแค่ไหน จะดีกว่าไหมถ้าพี่ไม่ต้องไปทำการตลาดกับลูกค้าใหม่ไปเรื่อยแต่พี่ทำการตลาดครั้งเดียวค่ะพี่สามารถขายให้กับลูกค้าคนนั้นได้ซ้ำๆนอกจากสินค้าแล้วพี่ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการ service mind การติดตามลูกค้า มีการเก็บข้อมูลว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยวันนี้แล้วเขาซื้อไป1กล่อง2กล่อง5กล่องเขาจะใช้หมดประมาณ1เดือนครึ่ง เดือน2เดือนแล้วเราจะติดตามเขาอีกทีวันไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือการดูแลการให้ข้อมูลเขาการแนะนำการใช้สินค้าแบบตอนเริ่มต้นเพื่อให้เขาประทับใจให้เขากินแบบถูกถี่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมี สอนหมดห่วง เอาง่ายว่าเลือกสินค้าก่อน วิเคราะห์สินค้าที่ดีก่อนโอเคไหมคะพอเราเลือกสินค้าได้แล้วนะคะแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยสินค้าที่ควรทำการตลาดที่ดีคือสินค้าที่ต้องขายได้ซ้ำ และสินค้าดูแลอาหาร ดูแลสุขภาพอาหารเสริมพวกนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่นะคะคือสิ่งที่ดิวมองแล้วก็ดิวเลือกที่นี่นะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่ทำให้ดิวทำไมถึงเลือก The iCon นะคะ ที่มีการตลาดดีค่ะการตลาดดียังไงนะคะเรามีการตลาด3สื่อช่องทางหลักๆด้วยกัน1คือออนไลน์ ตลาดออนไลน์ค่ะมีทั้งการสอนยิง ad Facebook ยิง ad TikTok หรือไม่ใช่การยิง ad ก็คือสอนคุณนะคะสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะ TikTok IG Facebook นะคะหลักๆหรือ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีสอนให้หมดเลยนะคะ นะโดยเฉพาะหลักๆเลยการยิง ad โฆษณา Facebook นี่แหละเรามีสอน ad ให้นะคะอันนี้คือแบบเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างลูกค้าได้เยอะอันนี้สำหรับคุณดิวนะดิวทำการตลาดผ่านเฟซนะคะ มาตลอด 100% ไม่มี connection ลูกค้ามาจากออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการตลาด out of home อันนี้คือการตลาดสื่อที่2ที่นี่ค่ะมีการโปรโมทเขาเรียกว่าการรับรู้ กินดีใช้ดี ใช่ไหมคะ การตลาด out of คืออะไร คือป้าย สื่อต่างๆที่มันอยู่นอกบ้านตรงตัวเลยไหม out of home คือนอกบ้าน ออกนอกบ้านปุ๊บพี่ก็จะเห็นค่ะป้ายบิลบอร์ดค่ะเห็นนะคะคุณการค่ะผอ.การเห็นบอสมินค่ะแล้วก็พรีเซนเตอร์ของเราทุกๆคนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยการสร้างการรับรู้แบบนี้ที่บริษัททำให้หนึ่งอย่างเลยคือหนึ่งถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันใช้งบ250ล้านอะทำทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีสัญญาของเขาระยะเวลาในการทำดังนั้นเนี่ย ใช้เงินเยอะเพื่ออะไรเพื่อให้สร้างการรับรู้ คนเวลาเขาจะซื้อเนี่ยเขาก็ต้องรู้สึกวางใจรู้สึกไว้ใจรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ทำไมเห็นบ่อยจังแบรนด์นี้คุ้นๆเห็นแวบๆนะอยู่เซ็นทรัลอยู่ที่สยามอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ อยู่เซเว่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเห็นแวบๆแล้วแบบเอ้ยมันคืออะไรยังไงทำให้เขาค่ะตัดสินใจง่ายมากๆที่จะมาซื้อสินค้ากับเราแล้วก็มีความไว้ใจเชื่อถือสินค้าที่เราขาย จากทำการตลาดตรงนี้นะคะแล้วก็การตลาดที่เป็นออนไลน์การตลาดที่เป็นออนไลน์